อันนี้มันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นค่ะ อดีตผู้ใหญ่บ้านเขาบอกกลางไปต่อยลูกค้าที่ร้านเหล้า
โอ้จำได้
เสร็จปุ๊บก็เลยถามไปต่อยเขาทำไมเพื่อนกันเพื่อนกันแต่แค้นกันมา 20 ปีโอ้ยเป็นเพื่อนกันแค้นกันมา
โอ้โห
20 ปีวันนี้ขอชำระแค้นหน่อยที่ร้านเหล้าต่อยจนล้มเลยค่ะ
บอกหาไฟมาแก้วหายหน้ามาก่อน หายง่ายที่สุดในเมืองแก้ว ในไม่รีบหายมาแก้วกูหายเลย
กูกำลังจองเก้าอี้ข้างมึงอยู่ นี่จะมานั่งก็มานั่ง กูคน ไม่ต้องพูดเยอะ มานั่งไม่ต้องพูดเยอะ
นั่นเรื่องที่หาไม่รีบ
มานั่งกับน้องไม่ต้องพูดเยอะ
โอ้เสียเรื่องอ่ะครับกลัวเลย
คุยกันทุกวัน
ชนแก้วเราไม่ว่าแต่อันนี้ค่ะทะเลาะกันต่อยกันและกิตินะกิติเห็นไหมคะกิติผู้ชายเสื้อเหลืองนั่นน่ะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เขาบอกไปต่อยผู้ชายอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านในอำเภอแม่ริมชื่อว่าทวัฒน์อินตะอายุ 41 ปีนะล้มลงไปเลยภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมบางคนเห็นคลิปนี้แล้วนะ
ใช่จำได้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านเหล้านะคะที่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะโอ้โหและผลปรากฏว่าคนที่ก่อเหตุยังประกาศด้วยนะในอำเภอแม่ริมไม่กลัวใครคลิปนี้โอ้โหถูกแชร์ว่อนเลยนะคะคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุเนี่ยทวัฒน์ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับกิติแล้วค่ะ กิติอยู่สบายอยู่สบายนี่นามสกุลเขานะคะเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่บ้านน้ำงามแม่ริมข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ เมื่อช่วงเช้านะคะผลปรากฏว่าตำรวจสภ.แม่ริมก็เลยเรียกกิติคนที่ก่อเหตุเนี่ยมาสอบปากคำแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหานะเขาบอกต้องรอผลการตรวจร่างกายจากผู้เสียหายก่อนนะคะถามกิติทำก็ทำไมอ่ะเขาบอกโอ๊ยจริงๆมันเป็นเพื่อนกันเอาเป็นเพื่อนยิ่งต้องไม่น่าทำสิเป็นเพื่อนคุยกันไม่รู้เรื่องเหรอก็มันไม่ถูกชะตาเขายอมรับเลยเขาบอกมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาแหมแล้วมันแค้นกันมาเป็น20 ปีอ่ะไอ้คืนนั้นเขาบอกเขาไปกินเหล้ากับแฟนแล้วเจอฝั่งนั้นก็มามองหน้ามันเลยแค้นมันเดือดปุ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 ดก็เลยเช็คบิลหน่อยเขาว่าอย่างนี้ค่ะเช็คบิลก็เลยชกเข้าไปตามคลิปที่ปรากฏนะคะเขาก็ขอโทษกับสังคมด้วยเขายอมรับผิดเนี่ยพฤติกรรมของเขาไม่ดีอาละวาดอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่ตะโกนออกมาบอกว่าไม่กลัวใครอ่ะทำไปตอนนั้นเพราะความคึกคะนองเขาว่าอย่างนี้นะคะหลังจากถูกตำรวจเรียกก็ไปหาตำรวจนะเขาบอกเขายอมรับแบบลูกผู้ชายผมไม่ได้หนีไปไหนอ่ะผมเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยผมจะหนีไปไหนอ่ะเนี่ยคนรู้จักผมไปทั่วเลยส่วนคนที่เอาคลิปไปโพสต์เนี่ยนะคะเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีเอาละสิใครที่เอาคลิปเข้าไปโพสต์อ่ะเขาจะฟ้องนะอ่ะลองฟังดูค่ะ
มันเคยมองหน้ากันมาหลายครั้งแล้วครับก็ด้วยความมึนเมาเนาะหรือว่า ดื่มสุราหนักทั้งคู่เนาะก็เลย มันบันดาลโทสะผมก็เลยต่อยเขาไปหนึ่งทีครับผมบักแก้ตัวครับเพราะว่ามันเป็นความเมาเนาะครับอาการมึนเมาคนอาจจะพูดอย่างจะเลอะเลือนหรือว่าพูดจาไม่สุภาพไปพ่องก็มันก็มีพ่องครับ
คุณไม่อยากจะขอโทษนะคะที่บอกว่าที่เราพูดแบบว่าไม่กลัวใครในแม่ริมอะไรพวกนี้ค่ะ
ได้ครับขอโทษครับถ้าใครพร้อมที่จะเปิดรับเนาะผมก็พร้อมที่ขอโทษเพราะว่ามันก็เป็นเหตุ บาใจ เป็นห้องเหตุ บาคาดคิดนะครับเนาะ
เนี่ยทีนี้นักข่าวช่อง8ของเรานะคะก็เลยไปคุยกับคนเจ็บหน่อยเนาะคุณทวัฒน์เป็นยังไงล่ะก็ยังเจ็บอยู่ <laughs> เขาบอกอย่างนี้หมัดเดียวแต่ผมก็ยังเจ็บอยู่ แล้วถามเขาว่ารู้จักกับคนที่ก่อเหตุไหมก็รู้จักแต่ผมไม่ได้สนิทนะ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันที่เขาบอกแค้นมา20 ปีแค้นอะไรผมอ่ะนี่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 เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนอ่ะพี่แกแหวกให้ดูเนี่ยนี่เจ็บตรงเนี้ยเจ็บตรงเนี้ยเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยไปเดี๋ยวก็ให้เป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกันนะคะแต่หัวแตกขนาดนี้มีรอยฟกช้ำตามเนื้อตามตัวขนาดนี้ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ